วันนี้เราจะมาทำนายทายทักในด้านราศีกุม เราจะมาทำนายโดยรวมกัน เราไม่ได้ทำนายเป็นรายบุคคล สำหรับวันนี้ท่านที่อยู่ในราศีกุม เรามาดูกันซิว่าจะเป็นอย่างไรในช่วงนี้ สำหรับท่านที่อยู่ในราศีกุมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ดาวพระอาทิตย์จะโคจร เข้ามาหาดาวพระเสาร์จะทำให้ช่วงนี้ ดวงชะตาของท่านจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ที่จะมีเงินก้อนโต เข้ามาหาคุณโดยที่คุณจะไม่รู้เนื้อรู้ตัว คุณจะหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทอง ไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็จะได้ อีกอย่างหนึ่งคือดาวพระพุธยังอยู่ในดวงการเงินของท่านอยู่ พลังการเงิน ก็จะดีขึ้น ในช่วงนี้ก็ขอให้ท่านขยัน ทำงานต่อไป ท่านที่อยู่ในราศีกุม สำหรับ ตัวท่านก็จะมีการพัฒนามากขึ้น จะมีคนรู้จักมากมายถ้าท่านทำงานอยู่กับผู้หลักผู้ใหญ่ ท่านก็อาจจะได้งานที่ดี ได้มีชื่อเสียง เพราะในช่วงนี้จะมีคนคอยสนับสนุนคุณอยู่ ถ้าท่านติดต่อการงานอะไร ไว้กับใคร คุณก็จะได้ มาในตอนนี้ ไม่ว่าท่านจะติดต่อในด้านการค้าขาย หรือว่าเป็นนายหน้าซื้อที่ดินซื้อรถ หรือขายของอะไรต่างๆ ก็จะสำเร็จในช่วงนี้ สำหรับในด้านความรัก ท่านที่อยู่ในราศีกุม ในตอนนี้ ถ้าท่านยังโสดท่านอาจจะ ได้เจอเนื้อคู่ก็ได้ อาจจะเจอคนที่มี ขั้นมีตำแหน่ง และมีหน้าที่การงานที่ดี หรืออาจจะเป็นคนต่างชาติก็เป็นไปได้ในช่วงนี้ สำหรับคนที่มีคู่ครองอยู่แล้ว ในช่วงนี้ ก็ต้องคอยระมัดระวัง อาจจะมีปากมีเถียงกันบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ก็ไม่มากนัก แต่พอพ้นเดือนสิงหาคมไปแล้ว ความรักของท่านก็จะราบรื่นดีเหมือนเดิม สำหรับท่านที่อยู่ในราศีกุมภ์ ในด้านสุขภาพร่างกาย ก็ขอให้คอยระมัดระวังในด้านการเจ็บป่วยโดยกระทันหัน หรืออีกอย่างหนึ่งคือการเป็นไข้หวัด เพราะในช่วงนี้ท่านอาจจะโดนฝนโดนแดด ก็ขอให้ท่านคอยระมัดระวังกันไว้บ้าง ท่านที่อยู่ในราศีกุมภ์ ในการเสี่ยงโชคในช่วงนี้ถือว่าเป็นการดวงดี เมื่อฟ้าเปิดจะทำอะไรก็ ถือว่าดี ท่านอาจจะมีคนนำเอาโชคเอาลาภมาให้ก็ได้ในช่วงนี้ สำหรับท่าน จะลอง ขอเลขก็ขอให้ท่านหันหน้า ไปทางทิศเหนือ ท่านอาจจะได้เลขดี มีรางวัล หรืออาจจะได้ลาภก้อนโต ท่านที่อยู่ในราศีกุมภ์ ถ้าท่านจะปลูกต้นไม้ ก็ขอ ให้ท่านปลูกต้นใบเงินใบทองใบหน้า หรือจะเป็นต้น เสน่ห์จันทร์ขาว ก็จะดี หรือว่าต้นช้อนเงิน ต้นช้างเผือก และต้นทองอุไร ต้นไม้ทั้งหมดนี้ถ้าปลูกจะเป็นมงคลแก่บ้านของท่าน ถ้าท่านจะทำบุญก็ขอแนะนำให้ท่าน ถวายสังฆทาน ร่วมกันทอดผ้าป่า เติมน้ำมันตะเกียง ทำทานให้กับคนผู้ยากไร้ ปล่อยสัตว์น้ำหรือสัตว์บก จะเป็นการเสริมดวงชะตาของท่าน ให้เกิด การอยู่เย็นเป็นสุขต่อไป สำหรับคลิปนี้ท่านฟังแล้วถ้าหากว่าท่านพอใจ ก็โปรดกดติดตามไว้ เรามีคลิปใหม่ๆก็จะมาลงให้ท่าน ได้รับฟังกันอีกต่อไป